ฮะ
สวัสดีครับ
สดคืออะไร ไม่ไม่
โอ้โห ผมยาว <coughs>
อืม ไม่ค่อย มันไม่ได้ดั่งใจอยู่
ฮัลโหล
โอ้โหนึกว่าผีจีน
<laughs> คุณแอนกำลังแต่งหน้าอยู่นะครับทุกคน
<coughs> นึกว่าผีจีนค่ะ
วันนี้อยู่ศรีสะเกษครับ ก็อยู่ในช่วงการเตรียมคอนเสิร์ตใหญ่ แต่คอนเสิร์ต คอนเสิร์ตที่ต้องไป on tour ก็ต้องดำเนินไปนะครับคอนเสิร์ตใหญ่เราก็ซ้อม
ใช่
ประชุมกันทุกวันนะครับประชุมออนไลน์แล้วก็ซ้อมกัน เดี๋ยววันพรุ่งพรุ่งนี้แอนกลับขอนแก่นแล้วก็จะ กลับกรุงเทพเข้ากรุงเทพ
ใช่
สวัสดีครับห้าร้อยห้าสิบสามคนขอให้ทุกคนมายินดีกับการที่เราได้มาอยู่ด้วยกันในวันนี้ด้วยนะครับ
เพจไหนอ่ะ
<laughs> เพจบอย ไลค์ในเพจบอยสิริชัยนะครับช่วย
ไม่มันไม่เตือน
มันปิดกั้น นี่แหละเวลาพอปักหมุดมันจะเป็นแบบนี้ไม่เป็นไร นะเราก็จอบเอานะครับ
เกี่ยวไหม ปักหมุดไม่รอเลยอย่างเงี้ยเหรอมันจะชอบเป็น
ใช่ แต่เดี๋ยวแฟนคลับแช่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวกสินั่นเอง วันนี้อยู่ศรีสะเกษครับผม อุทุมพรพิสัยนะครับอยู่บ่ไกลจากเมืองครับห่างจากตัวจังหวัดมาแค่ประมาณสิบกว่ากิโลนี่แหละฮะ เป็นงาน ใจเกินร้อยแล้วก็อรดีแบนด์เต็มวงมีไลฟ์สดด้วยนะครับในกลุ่ม วี พี สองนะ แต่ว่าอันนี้ลิงก์ที่ผมปักเนี่ยเป็นลิงก์งานคอนเสิร์ตนะครับเห็นวันนี้ทางผู้จัดนะครับได้โพสต์ในเพจแอดมินเพจโพสต์บอกว่าบัตรราคา สองพัน เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บัตร วี ไอ พี น่ะเต็มแล้วนะครับแต่ว่าบัตรราคา สองพัน ลดเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทบัตรราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทลดเหลือ หนึ่งพัน บาทนะครับที่เดอะมอลล์บางกะปิ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ตุลาคมนี้มืออื่นมือฮื้อนี่เราได้พี่น้อง
มันถึงวันที่ยี่สิบสามค่ะ
เขาขายบัตรถึงยี่สิบสามหรอ
ไม่หมายถึงราคาบัตรเซลล์เนี่ย
อ๋อราคาบัตรเซลล์ถึงเพราะว่าหน้างานก็จะปรับเป็นราคาเดิมถูกไหม
ใช่
โอ้โห
หน้างานไม่มีเซลล์ค่ะ
หน้างานไม่มีเซลล์นะทุกคนช่วงนี้เป็นเซลล์นะครับ กดลิงก์คอนเสิร์ตแอนอรดีคอนเสิร์ตเดี่ยวครับ ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับสองรอบก็คือรอบ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้แล้วก็รอบวันที่ ยี่สิบหก นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ครับ
เสาร์อาทิตย์
นี่ เสาร์อาทิตย์นี้นะครับเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้เลย กดลิงก์ไลน์นะครับมันจะ add ไลน์ที่ที่ตรงด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้นี่แหละ
นับถอยหลังอีกสี่วัน
อีกสี่วัน
อ๋อจริงเหรอ
รอ
ก็วันนี้ยี่สิบเอ็ดแล้วอะ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ อืม
แรงมาก
แต่พร้อม พร้อมเสิร์ฟ
ขอพลังจริงๆพลังคนบอกว่าสิซื้อกับว่าซื้อเทียมีแต่ตั๋ว
เมื่อนั้นก็สิได้เห็นอยู่แล้วล่ะ ว่าสิได้เจอผู้ใดเนี่ยมันได้เห็นอยู่แล้วเพราะ
เนาะ แมน
มันมีหลายซีนที่จะต้องได้เห็นทุกคนที่ไปในงาน แม่สิริมาบอกว่า แม่ซื้อบัตรแล้วทั้งสองวันครับลูกขอบพระคุณครับแม่
โอ้ขอบคุณค่ะแม่
จะบอกว่าแม่สิริมาเนี่ยนะเวลาเราทำบุญเนี่ยแม่ก็ไม่เคยพลาดเลยกลุ่มปิดไม่เคยพลาด
ใช่ อ๋อ
ที่สำคัญใดๆก็แล้วแต่แต่คอนเสิร์ตนี้มันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของแอนอรดีนะครับที่เดอะมอลล์บางกะปิ ที่อยู่ในฮอลล์เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่แบบ production ใหญ่
พ่อเล่าซิว่ามัน
นะครับ
ว่ามันมีความพิเศษแล้วแตกต่างจากจากการที่มาเจอเราทุกๆวันยังไง
จะไม่ได้ฟังเพลงเยอะหรอกครับการที่ได้เห็นแอนทุกอ่าแอนอรดีทัวร์คอนเสิร์ตในแต่ละที่ที่ไปแต่ละเวทีนะครับ ก็คือร้องเพลงอย่างเดียว
อืม
สนุกอย่างเดียวม่วนอย่างเดียว
มันคนละรูปแบบกัน
มันคนละรูปแบบ
เจงอธิบายคำว่าคอนเสิร์ตสิคือคอนเสิร์ตใหญ่มัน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 มีมันคือ feel มันจะเป็น feel ไหน
อย่างนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกทุกท่านว่า น้อย
scope งานอะไรเงี้ยใหญ่
น้อยมากเลยครับในวงการหมอลำหรือนักร้องลูกทุ่งที่ที่จะมีคอนเสิร์ต ปกติคอนเสิร์ตใหญ่ก็จะเป็นศิลปินที่ mass แบบระดับโลกระดับประเทศนั้นอ่าอย่างเช่นคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดอย่างเงี้ยคือทุกคนรอคอย อ่าคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดหลายๆปีจะมีครั้งหนึ่ง
ใช่
คอนเสิร์ต อ่า คอนเสิร์ต ปาล์มมี่แบบนี้ฮะ
ใช่
คอนเสิร์ตใครอีกที่เป็นคอนเสิร์ตอ่ะ
เมื่อกี้ล่าสุดน่าจะเป็นพี่ไดโนฟิน
พี่ไดโนฟิน
ยี่สิบปีเนาะยี่สิบปี
นะครับ ยี่สิบปีดา